มาคลิปต่อจากคลิปที่แล้วที่เราเล่นแวนไปนะครับ ตอนนี้ เราได้อยู่กับ อะไรนะ กับข้าวครับกับข้าวใช่ไหมโอเคไม่ใช่ไม่ใช่ เออ มา ทำไมคนกดถึงช้าจัง ปึ๊บปึ๊บอ้าว ดูไปดูมา ตึกร้าบ้านช่องนี้มันก็สวยนะครับตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 4แล้วนะครับ ถ้าจะเอาตัวอะไรดี เราจะมาเล่นในส่วนของแครี่ เลนล่าง เราฝั่งสีแดงใช่ไหม ยุ้ยครับยุ้ยครับไม่ชอบเล่นยุ้ย <laughs> ไม่ชอบมันด้วย ตอนที่แล้วเราเล่นแวนแล้วเราแพ้ไป เรียกก่อนได้ไหมบอกเองเรื่องมาก่อนเถอะได้ไหม นึกไม่ออกเหมือนเดิม มาลองดูลองเอลซู ปึ๊บ ตอนนี้เราจะเล่นเอลซูกันนะครับผม ฝั่งนั้นมียุ้ย นั่นไง ตัวที่เขียนมาแล้วยุ้ย มันรู้ว่าเขียนเอามาซะงั้น เจ้ายังไงดีเนี่ย จากที่ดูสถานการณ์
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เราควรเอาฟิกเกอร์มานะตอนนี้ มาดูเซ็ตกันเซตไหนดี เซตที่ตีแรง ยิงแรงนะ คิวที่ซูมแรงขึ้น กับ เดินมาตีปกติเลย จะแรงมากกว่า
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เจ้าไหนก็เลือกเอา พร้อมกับการดูดเลือด แต่เราของผมจะไม่ดูดเลือดจะเป็น โอมิอาร์แทน เฮ้ยนี่หมดเฮ้ย ใช่ทำไม เราจะเปลี่ยนจากโอมิอาร์เป็น แป๊บนึง แป๊บ
เหลืออีก10 วินาที
อื โอเคเราจะได้แล้ว เราจะเปลี่ยนเป็นดาบแดงกันนะครับ ดาบแดง2เล่ม ถ้าก็เกิดหมด จะเป็น3เล่มในทันทีนั่นไงตัวเกียรมา แล้ว1ตัวนั่นคือตัวนี้โคตรเกลียดเลยแม่ง damage แรงชิบหาย nerf เหมือนไม่ nerf อะ damage ยังแรงอยู่เลย จากที่ดูแล้วเกมนี้เราน่าจะเป็นฝ่ายที่ แพ้ไปนะครับผม เดาไว้ก่อนเดาไว้ก่อน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มามามา ลุยโลดเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาท้ายเกมนะเราจะเปลี่ยนจากโอมิอาร์เป็นดาบแดง
ความทรงจำจะยังคงอยู่
แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาของเรา
และจะอยู่ตลอดไป
พูดมากเสียงเริ่มหายแล้วตอนนี้บอกเลย เฮ้ย
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
ไม่รู้เดินไปทางไหนยิงไปก่อน แต่เกือบตายแล้วต้องเสียพลิกนั่นไป ไปดิ
ยิง
เจ็บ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 โอ้ยนิดเดียวอ่ะ มาดิมาดิมาดิ
ความโลภ
ไม่เป็นไร เราได้ first blood ไปซึ่งเราจะได้ตังค์เยอะกว่าฝั่งนั้น first blood ทำให้เราได้ตังค์มากกว่านะครับบอกไว้ก่อน
คำสัญญาจะคงอยู่ตลอดไป
เผื่อคนที่ไม่รู้ แต่กรุณาช่วยดูจนจบด้วย โอ้ยเฮ้ยจะตายแล้วนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยยิงวืด วืดจริงๆนะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
โต๊ะ
โจมตี Abyssal Dragon
ปึ๊บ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 ไม่เห็นไม่ยิงแปลงกระสุน
กำลังไป ต้องการกำลังเสริม Dragon has been defeated.
ไว้
สวย
เพื่อปกป้อง
ระยะไกลเกิน ไม่ยิงครับ เปลี่ยนกระสุน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เล็ง
โดนโดนโดน
ยิง
โดน มาดิมาดิโซนให้มา
An ally has been defeated.
อันติอันติ
You have been defeated.
อันติไม่ทันเหมือนเดิมครับไม่ทันอีกแล้วครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กาลีได้เคลียร์คลิปเลนไปให้แล้วไม่เป็นไร
จะคงอยู่ตลอดไป
แหมถ้าทันนะน่าจะได้ลาวิวไปนะตอนนั้นอะ เมื่อกี้ น้องฟ้าเขาเล่นบนอ้าว
An enemy has been defeated.
ลืมภาคโทษที
Double kill.
<laughs> มา เรียนเดิมของเรากัน
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้นะ
คือเลนล่าง
ซ่อนไปก็เท่านั้น
ปึ๊บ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  อ้าว ดักไว้เห็นหน้าเมื่อกี้ นึกว่าจะมาถอยกับเพื่อน
ถอย
เรื่องไม่ติด คลิป
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
แป๊บ จะเปลี่ยนนี่เป็นดูดเลือดแทนละ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated. Ultimate.
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
ไม่โดนอ่ะ โดนโดน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แป๊ะ
You have defeated an enemy.
ตีตีปั๊บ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 
เปิดตา
ตีไปตีไป
ได้ทั้งวัน
ตีไป ตีไป ตี เอามันให้หมดป่าไปเลยไม่ต้องฟาร์ม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เห็นเด้อเห็นเด้อเมื่อกี้
เล็งยิง
เล็งแล้วอยู่แล้วเมื่อกี้โดนลัมเบิลบัม ลัมเบิล
ข้าจะหยุดการเลวร้ายนี่เอง
บ้านเดอะ ที่ไหนวะ แป๊ะแป๊ะเราได้ป้อมครับ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
นี่ โดนนะเมื่อกี้ มั่นใจมากเลยว่าโดน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อ้าว ไม่โดนได้ไงอ่ะ
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
เห็นเลยนะว่าโดนเมื่อกี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้ป้อมได้ ป้อมเราไปเลย
Your team has destroyed a tower.
เมื่อกี้ข้องใจอ่ะ เห็นว่าโดนชัดๆมันไม่โดนได้ไง ง่าย
Your tower has been destroyed.
ความทรง
แปะ
อยู่
You have
อ่ะ
และจะ อยู่ตลอดไป
defeated an enemy.
โอเค มันไม่โดนได้ไงวะ
Onslaught.
โจมตี Abyssal Dragon
คือมัน โดนนะเมื่อกี้เนี่ย
ต้องการกำลังเสริมโจมตี Abyssal Dragon
สักครู่สักครู่สักครู่ ครับ มาแล้วครับ
พลังไว้เพื่อปกป้อง
ผมมาช่วยคุณตีแล้ว ไม่ต้องกังวลไป เพียงแค่นี้ชิวๆอย่าอยู่ใกล้เกิน
แต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
ซูมมาเลยครึ่งแมป โดน โดน โดน
ยิง
เฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะ
An enemy has been defeated.
โดนไม่ได้ โดน โดน
An ally has been defeated.
ยิงธรรมดาโดนอยู่แล้วแหละ
Double kill.
กระสุนติดตาม ไม่โดน โอ้โหแรงมากเลยเพื่อน เกือบตายแล้วไง ขอกลับก่อนละกัน ฟิกเกอร์เตรียมตัว ไม่มานะ ไปเลย ยืนนิ่งๆ ถึงแล้วก็ไปกลาง
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
ไอเลนกลาง เหลือนิดเดียวเอง โอ้ยมันเดินไปตีก็ได้แล้ว นี่มา เพิ่มโชว์หน่อย
Your team has destroyed a tower.
เดินไปตีป้อมเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รถไฟข้างหลัง
เล็ง
อ้าว
ยิง
ไม่เอาตรงนี้
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
โดนลัมเมอร์อีกแล้ว ไป
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Double kill.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ยิงดักแล้วเมื่อกี้
Shut down.
Nice assisting. Nice assist.
ถอยมาถอยมาถอยมา
ถอย ถอย
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
ถอย
เล็ง
เฮ้ย
ยิง
เริ่มวืดเยอะแล้วนะเนี่ยตอนนี้
ถอย
ตกแล้วแหละ เป็นไปได้ไง
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
ยิงโดนเลยนั่นน่ะ
เปิดฟ้า
โธ
ระวัง
่ฝีมือ
Dark Slayer ให้ที
drop ลงไปเยอะเลยอยากจะตายนะ
ต้องการกำลังเสริม โจมตี
อ่ะไปกลางแล้ว ไม่ต้องเคลียร์หรอก
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่
โดน
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปุ๊บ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 ไม่โดน
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที ต้องการกำลังเสริม ช่วยด้วย
ไม่จะอุ้ย
ซ่อนไปก็เท่านั้น
มาใหม่เกินรอด้วยเว้ยมาเด้อ แป๊บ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 
Dark Slayer has
แป๊บแป๊บ
พลัง
been defeated.
ไว้ปกป้อง
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ทำไปได้ โดนได้ไงอ่ะ
An ally has
ยิงแม่นเกินลาวิว
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
เลเซอร์เห็นเลเซอร์
ชีวิตแลกด้วยชีวิต เปิดฟ้า
แป๊ะ มาระดับแดงแล้ว
ถอยไป
damage แรงขึ้นแน่นอน ถอยครับ
ถอย
ไม่สุ่ม
ซ่อนไปก็เท่านั้น
Bloodbath. Double kill. Triple kill.
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
Shut down.
เอาไงดีเอาไงดี
โจมตี
ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวไปยิงธรรมดาเนี่ย
ยิง
มีป้อมมีป้อม
Your team has destroyed a tower.
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บซูม มอง เมื่อกี้ปล่อยไม่ติด โดน
An enemy has been defeated.
รอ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  เกือบตายแล้วเมื่อกี้
An ally has been defeated.
ความ
ไปเลยไปเลย
จะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
เราไปใกล้ วาร์ปไม่ติดด้วย ไม่เป็นปัญหา วาร์ปรอบสองได้ วาร์ปไม่มี cooldown อะ
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่
Your team has destroyed a tower.
มามามา โอเคโอเคโอเคได้ดิ ให้สูงขึ้น จากที่ดูแล้วเราควรที่จะ
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
เอาเลนกลางไหม ไม่โดน เจ้า
เล็งยิง
โจมตี Dark Slayer
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี้
เพื่อเรียกผี
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เราจะรีบ เคลียร์คลิปกันนะครับตอนนี้
โจมตี Abyssal Dragon
ทราบของข้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
คุณตีกันไปเลย ให้เราเล่นดีๆก่อน มา เราปุ๊บ ไม่โดน
โจมตี Abyssal Dragon
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
หนึ่งสองปุ๊บ แต่ตามมาได้นะ
ข้าจะอยู่เคียงข้าง
You have been defeated. An enemy has been defeated.
โดนโดนโดน อ้าว
Double kill.
ลงมือกันเลย 3 คนเลยเหรอ เอ้ยได้ป้อมกลางนะไม่ได้ป้อมนี้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Ultimate.
รวมเลยรวมเลยไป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  เราได้ป้อมนะ เอาจริงเราได้ป้อม ตี มาลอยเซิร์ฟซื้อไปตีดิ ตีป้อมมาป้อมมา
Double kill. Enemy onslaught.
ปล่อยมันเท
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
ทำไมไม่ตีป้อมเลย
Triple kill.
เดี๋ยวสักหน่อยก็ได้นะ มาถอยมากันเลย
Ace. Nice assisting.
มา เรานึกดูกันทำไงดี
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
ปึ๊บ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  วางแท็บไปเลย
เล็ง
เจ็บ
ยิง
มาอีกครั้ง มารอเคลียร์ตรงไหนแล้วกัน
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
An ally has been defeated.
เลือดเหลือนิดเดียวแล้วอ่ะ อุ้ยได้
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
ยิงยิงยิง ยิงยิง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Onslaught.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
มาดิมาดิ
You have defeated an enemy.
เรียบร้อยได้1คิว <laughs> ยืนดักมาเลย ถ้าคุณหิวคุณก็จะตายแบบนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
โจมตี Dark Slayer
สมไร
กำลังไป
<laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ซ่อนไปก็เท่านั้น
มามามา เราเห็นไอริแต่ไม่ได้อะ แบบนี้มันถนัด อุ้ย นี่ไงบอกแล้วมันแรงเกินอ่ะ
An enemy has been defeated.
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
An ally has been defeated.
อยากให้ แบนตัวนี้มากเลย โอ้โหไม่โดน ยิงไปยิงไปโอ้โหแรงมากเลยเพื่อน ถอยไปครับถอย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  เล็งไว้ก่อนไม่เจอ วางแคปไว้ก่อน
เปิดตา
เอาไงดีเนี่ย
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
หนึ่งนะ
ซ่อนไปก็เท่านั้น คงไม่ได้
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อู้ถอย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 
An ally.
ไม่ช่วยนะจะตายแล้ว เอ้ยยืนกลางๆก็ได้ไกลๆหน่อย
ถอย
ไม่โดน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โดน ไม่ตาย ตรงนี้ขอโทษครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ใช่ เราต้องอยู่ใกล้ๆหน่อย
รวมตัว
An enemy has been defeated. Double kill.
โอเคได้อยู่
สุดยอด ศัตรูกำลังโจมตี
ตีนะตีนะตีนะ
Dark Slayer โจมตี เจ๋งแจ๋ว
สวย จับเลยจะตายแล้ว
เราทุกคน
รวมตัว
ได้เวลา
แต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
เอาเดี๋ยวคลิปยังไม่มา มาถึงคลิปดาร์กนะ ต้องรีบเอาป้อมกลางเร็วที่สุด
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
วางไปเลย
เปิดฟ้า
โดน หนักนะหนักนะ ไม่โดน
โจมตี
โดน 1 2 3
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกส่งไปยังเลนหลัง
Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Enemy double kill.
เฮ้ย
Ultimate. Enemy triple kill. Shut down.
ไม่เอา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  อาจจะยืนเลย ตรงนี้แหละอุ้ย
An enemy has been defeated.
เอ๊ะทำไมคลิปสวยจัง มาเตรียมเล็งเตรียมเล็ง เอ้ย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  หนึ่งสองเก็บเขาให้เน็ต โอ้โหโดนด้วยครับตอนนี้
Ultimate.
อ้าวไม่มีใครกันแล้ว ไอยืนโชว์เอกหน่อยละกัน ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเกมนี้ เราเป็นฝ่ายชนะไป คนที่ได้ MVP ก็คือไม่รู้เหมือนกันไปดูก่อน สนุกแน่ มา เหลืออีกหลายดาวเลยกว่าจะขึ้น เอ้า ไม่เป็นไร ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร จบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ขอตัดจบเวลาที่ 25 นาทีเป๊ะ